สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทังช่องพาหัดชนแนลครับมื้อนีนครับวันที่24กรลกฎระดาคม2 5 6หางเจครับผมมื้อนี้ครับจะมีนอทั้งมาแบ่งปันเอฟซีทังช่องครับผมเป็นของแม่สารคามครับพอว่าเอฟซีทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมสรุปเลขของแม่สารคามให้หน่อยงวดนี้แม่สารคามนะครับงวดที่แล้วให้มาครับนี่ครับบนวิ่ง3ามครับ ชุด3ตัวครับ6 7 3สครับตัดเล่น2ตัวให้แค่2คู่นะครับ6 3 73เข้าที่6 3 3 6แล้วก็วิ่ง3นะครับเลขออกครับ336ครับคลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแหงงแน่ครับผมเพราะว่าเจ็บคอครับผมเนาะยังบวหายเจ็บคอเลยครับผมแต่ว่าอาการไข้เริ่มหายแล้วครับผมเหลือแต่เจ็บคอนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเลเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเสียงแหบเสียงแหงนะครับผมขอโฆษณาแป๊บนึงครับผมเอฟซีทางช่องครับผมเนาะถ้าใครสนใจครับผมกําไรหยกครับแล้วก็เบียร์แก้ครับผมเนาะนี่ครับผมสามารถทักไลน์มาได้ครับผมเนาะตามเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับนี่ครับจัดเก็บเบอร์ล่องเรื่องทักไลน์มาครับผมนี่ครับแล้วก็ล็อกเก็ตครับผม ล็อกเก็ตครับแถมทูบสามอันนะครับนี่ครับล็อกเก็ตนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับผมล็อกเก็ตแถมทูบเสียงท่าสามอันนะครับนี่ครับผมรับประกันของแท้ทุกชิ้นนะครับรับประกันของแท้ทุกชิ้นครับนี่ครับด้านหลังครับ ถ้าใครสนใจก็จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องครับทักไลน์มานะครับจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาครับผมนอมาดูของแม่สารคามดีกว่าครับแม่สารคามครับวิ่งล่างตัวเดียวครับนี่ครับวิ่งล่างตัวเดียวครับงดที่แล้วหกสาครับวิ่งล่างตัวเดียวครับให้6ออก6 0ครับให้สี ออก4 2ครับให้3ครับออก3 1ครับให้8ครับออก8 9ครับงวดที่แล้วครับให้2ครับออก2 1ครับผมเนาะแม่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรไม่เดอร์ครับผมเนาะงวดนี้ก็วิ่ง2นะครับถ้า fc ทางช่องครับสังเกตดีๆครับวิ่งร่างตัวเดีวครับผมเนาะสูตรนี้ของแม่สรคามครับผมส่วนมากครับจะมาหลักสิบครับเข้ามาแล้ว1 2 สามสี่ห้าเข้ามาแล้วห้างวดติดต่อกันนะครับนี่ครับผมวิ่งล่างตัวเดียวครับแล้วก็อีสูตรหนึ่งครับของแม่สารคามครับล่างอย่างเดียวครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับนี่ครับงวดที่แล้วนะครับเก้ากับหนึ่งครับออกสองหนึ่งนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผม เข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับสูตรนี้ครับผมเนาะเป็นสูตรเก้าครับผมแต่ว่าเดินดีมากครับผมนี่ครับแม่สารคามครับล่างอย่างเดียวสองตัวมา1หนึ่งตัวครับงวดนี้ได้ศูนย์กับสองนะครับศูนย์กับสองซึ่งตรงกันครับผมเนาะสูตรนี้ครับก็ได้สองเม็ดเดียวสูตรนี้ครับศูนย์กับสองครับนี่ครับแม่สารคามสองแนวทางใหมลวครับผม สรุปบนล่างเม็ดเดียวเน้นๆของแม่สันคลามนะครับเจ็บข้อครับผมแต่ขอถดขอให้เอฟซีทั้งสองเดอ,อที่ว่าร์เกเบลก็บบอชัดเจน,นเหมือนเด็ครับผมเนาะเพราะว่าเจ็บข้อครับผมแต่ว่าอยากลงคลิปให้เอฟซีทั้งช่องครับผมเนาะครั้งแรกก็จะพักผ่อนนะครับผมมันจะให้น้องมันจะให้แม่น้องคําแพงลงคลิปให้ครับผมเพราะว่าเจ็บข้อมมกครับผมตอนนี้ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของแม่สารคามดีกว่าครับก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดูของปนีก่อนเพราะว่าเอฟซีทั้งช่องบรเห็นคลิปของปนีเยอะมากครับผมเนาะเลขปนีครับหกตัวนี้ครับผมเนาะให้เอฟซีทั้งช่องครับผมจับคู่เองนะครับนี่ครับหกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับหกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับนี่ครับ ให้ f c ทางช่องจับคู่เอานะครับถ้าจับคู่เป็นนะครับของปนีครับผมเนาะเข้าทุกงวดครับผมเข้าทุกงวดครับนี่ครับตามนี้เด้อครับผมเอฟซีทางช่องครับผมเนาะมาครับผมมาดูของแม่สารคามดีกว่าครับแม่สารคามครับแม่สารคามแม่สารคาม ส่วน f อฟทางช่องถามมาว่าที่ผมลงคลิปของเลกวิ่งเชียงรายไปอ่ะใช่ของจริงไหมของจริงครับผมของแท้ครับผมเนาะผมไม่เคยโกหกเอฟซทางช่องพะว่าเอฟซทางช่องบางคนก็ว่าวผหัดของปลอมหรือเปล่าทาไมเลขวิ่งเชียงรายเนะี่ยได้เร็วจังเลยของแท้นะครับของแท้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะถ้าไม่เชื่อเลขวิ่งเชียงรายครับงดที่แล้วครับ นี่ครับผม9 6 3ครับ3ตัวมา2ตัวครับเลขออก3 3 6ครับเข้าบนนะครับผมนี่ครับงวดนี้ครับเลขวิ่งเชียงรายครับนี่ครับผม2 5 8นะครับ2 5 8ครับ3ตัวมา2ตัวครับบนล่างครับลงย่ำให้ fc ท่าน2เพราะว่า fc ท่านสอง ผมเป็มาว่าพระหัตเลขกวิ่งเชียงรายของแท้หรือเปล่าเพราะว่าทาไมวันได้เร็วจังเพราะว่าปกติครับผมเนาะเล็กวิ่งเชียงรายเพิ่นจะให้ก้อนไอ้กอ,อกหนึ่งมือครับผมแต่บางงวดนี้ได้เร็วแน่ครับผมเนาะสามตัวมาสองตัวครับงวดนี้ครับสองห้าแปดนะครับมาครับผมมาดูของแม่สารคามดีกว่าแม่สารคามครับงวดที่แล้วครับนี่ครับ บนเด่นที่3ครับ 6, 7, 3 6, 3, 7, 3เลขออก 3, 6กร็ถือว่าเข่าครับผมเนาะงวดนี้ครับงวดนี้นี่ครับสรุปเลขของสุดท้ายจ้าบนเด่นที่9ครับ0 6 9ย์6,9เม็ดเดียวครับแล้วก็6,9แล้วก็0,9นะครับล่างวิ่ง2ครับสอแล้วก็20นะครับนี่ครับผม เดี๋ยวผมเขียนให้เอทางง่องครับผมเนาะของแม่สารครามนะครับเน้นย่ำกับ FC ทางง่องครับผมผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก Youtube ช่องทางเดียวนั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซบุมนะครับแม่สารครามครับ บนครับวิ่งเก้าครับชุด3ตัวเม็ดเดียวครับศูนย์ครับตัดเล่นสองตัวครับผมเนาะตัดให้แค่สองคู่นะครับได้แก่6 9แล้วก็ศน 6กนะครับ69แล้วก็0 9ครับเน้นที่0 6 9 6 9ครับส่วนล่างครับล่างล่างให้มา2คู่ครับล่างวิ่ง2ครับล่างวิ่ง2จักคู่ครับ 29 20ครับเน้นที่29นะครับลงวันที่1นึ่ทับแทับหกนะครับนี่ครับผมนี่ครับแคปหน้าจอเอาของแม่สารคามครับผมเนาะ นี่ครับผมบนเด่นที่9ครับชุด3ตัวครับ0 6 9ย์ครับเม็ดเดียวครับดัดเล่น2ตัวครับ69แล้วก็0 9นย์ะครับเน้นที่0 6 9ย์แล้วก็69ครับล่างวิ่ง2ครับ29แล้วก็20นะครับ29แล้วก็20นะครับเน้นที่29ครับผมเนาะแคปหน้าจอเอานะครับกระสุดท่านี้ครับผมเนาะ ขออวยพรให้เอฟซท่าง่องที่เบิงคลิปนี้ครับเดินทางแข่วขาดปลอดภัยครับผมสุขภาพแข็งแรงลำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเสียงแหบเสียงแหงนะครับผมเนาะ